ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องผู้ใหญ่น้อยเนาะครับ ช่วงนี้ก็ยากแน่ครับพี่น้อง ยากอีหยังติ นี่ครับ ก็อยู่งานสีดำครับ งานฌาปนกิจ ก็เป็นญาติผมนี่แหละครับ เนาะ พี่สะใภ้ครับ พี่สะใภ้เพิ่นเสียชีวิต เสียชีวิตได้ 2 มื้อนี่แหละครับ ยามมื้อแลงก็นิมนต์พระคุณเจ้ามาสวดพระอภิธรรมนะครับ มาสวดพระอภิธรรมก็ได้ยากแน่เนาะพี่น้อง จังใดก็บ่มีคลิปหรือบ่ได้ตอบคอมเมนต์ของพี่ของน้อง ก็ขอกราบขออภัยเนาะ หลังจากพระคุณเจ้าเพิ่นสวดพระอภิธรรมแล้วก็พี่น้องบรรยากาศในงานเนาะนะครับ ก็เป็นการสูญเสียทั้งพี่น้องทั้งผมอีกเทื่อหนึ่งนะครับ คือพี่สะใภ้ ก็เลยช่วงนี้ก็เลยยากแน่เนาะพี่น้อง จังใดก็ทุกกำลังใจที่ติดตามช่องผู้ใหญ่น้อยนะครับ ทุกกำลังใจที่ติดตามช่องผู้ใหญ่น้อยก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ทุกๆคอมเมนต์นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นงานนี้แล้ว ผมก็สิกลับไปเยี่ยมไปยามพี่น้องเบิดทุกบ้าน ทุกผู้ทุกคนที่ให้กำลังใจช่องผู้ใหญ่น้อยนะครับ จังซั่นผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ